สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียน ร่มเกล้าเขาค้อเพชรบูรณ์นะคะ โรงเรียนสวยมากเลยค่ะ อยู่บนภูเขานะคะ อยู่ใกล้ๆไปรษณีย์เขาค้อนะคะ เราเดินมาจากไปรษณีย์นะคะ แล้วเราก็เลยมาแวะนะคะ ชมความสวยงามของโรงเรียนนี้นะคะ ที่นี่นะคะมี จุดกางเต็นท์นะคะ จุดกางเต็นท์ จุดกางเต็นท์นะคะ ถ้าเอาเต็นท์มาเองนะคะ ราคากางเต็นท์นั้น หัวละ100 บาทนะคะ แต่ถ้า เอาเต็นท์มาเช่าเต็นท์เต็นท์ใหญ่ 1,000 บาทนะคะ แล้วก็เต็นท์เล็ก 700 นะคะ 700 บาทนะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ ข้างล่างมีน้ำนะคะ สามารถไปชมทะเลหมอกด้วยนะคะ ที่นี่มีร้านกาแฟอร่อยด้วยนะคะ ทานไปแล้วอร่อยมากเลยนะคะ สวยมากด้วยนะคะ ร้านกาแฟนะคะ สามารถนั่งชมวิวได้นะคะ ด้านล่างนะคะ วิวจะใกล้เคียงกันกับ ไปรษณีย์นะคะ เพราะว่าเป็นภูเขาที่มองไปในทางเดียวกันนะคะ ที่นี่มีผักไฮโดรโปนิ ด้วยนะคะ ผักจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ผักจะอยู่ด้านซ้ายมือเดี๋ยวเราจะพาไปชมผักนะคะ มองเห็นไกลๆนะคะ มองเห็นไกลๆนะคะ อยู่ใกล้ๆห้องสมุดมีชีวิตนะคะของโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ แต่ตอนนี้นะแดดค่อนข้างแรงอยู่นะคะ เราก็เลยยังไม่พาไปเนาะเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเราจะพาที่กางเต็นท์นะคะของโรงเรียนนะคะ นี่นะ คนมากางเต็นท์แล้วนะคะ อยู่ใกล้ๆร้านกาแฟนะคะ นี่ร้านกาแฟ
บลู บลูคอฟฟี่
นะคะ Brew Coffee นะคะ กาแฟอร่อยนะคะ นี่บรรยากาศในร้านนะคะพาโนรามานะคะ 360 องศาค่ะนะคะบรรยากาศสวยงามค่ะ มีบ้านพักนะคะ บ้านพักตรงนี้นะคะ เขาบอกว่านะคะ เห็นทะเลหมอกที่ปลายเท้าเลยเชียวนะคะ
ปลายเตียง
อ้าวปลายเตียง <laughs> สวยค่ะ ตรงนี้สวยนะคะ บ้านพักนะคะ ติดหน้าผาเลยนะคะ ติดเชิงเขาเลย สวยมากเลยค่ะนะคะ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะคะ โอเคมาแล้วค่ะ พามาดูผักอะไรนะ ผักไฮโดรโปนิกนะ ของนักเรียนโรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนร่มเกล้า
ร่มเกล้า
เขาค้อเพชรบูรณ์ค่ะ มาดูนี่ค่ะนะมันเด็กๆกำลังเก็บผักบอกว่ามีที่ไหนคะรีสอร์ทเหรอคะ ตรงนี้เหรอ ไม่หมายถึงว่าที่ตักผักใช่ไหมคะนี่ค่ะเด็กๆมาเลยในการผักนะคะ สวยมากเลยนะคะ
เฮ้ยก็รับอยู่
เขาตัดเป็นต้นเหรอคะต้นเท่าไหร่ต้นละ10 บาทเหมือนกัน ต้นละ10 บาทนะคะ ต้องรดน้ำใช่ไหมคะ
ไม่ครับน้ำมันมีตลอดเลยครับ
เวียนไปอย่างเงี้ย
ครับเรียนก็แค่ถังเตรียมน้ำเติมน้ำตรงนั้น
แล้วมันไม่มีแมงมีอะไรเหรอคะ
ไม่ใส่ยาไว้กับน้ำมันก็อันนั้นเอง
ยาอะไร
ยาหมักของอาจารย์ครับ
อ๋อ มียาหมักค่ะ กันแมลงได้ด้วย ใส่ไปกับน้ำที่ไหลอยู่ในท่อเนี้ยนะคะ น้องบอกน่ารักมากเลย นี่เด็กๆบอกว่านะคะ พอดีพรุ่งนี้จะกลับก็เลยถามว่ามาซื้อได้ไหมเด็กบอกว่าได้ครับอยู่ตลอดนะต้นละ10 บาทนะคะนี่ค่ะ ถูกมากเลยต้นละ10 บาทนะคะผัก ไม่มีแมลงนะคะเพราะว่าเด็กๆบอกว่า มียาที่คุณครูเป็นน้ำหมักนะคะใส่เข้าไปในน้ำอยู่แล้ว
มีน้ำมัน ปลอดสารพิษ
สวยมากปลอดสารพิษนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงจุดชมวิว เขาค้อนะคะเป็นสะพานนะคะข้างล่างก็จะเป็นวิวนะคะต่อจากที่ เรานั่งเมื่อกี้ที่โรงเรียนร่มเกล้านะคะเดินมาอีกนิดนึงนะคะก็จะเป็นแอ่งน้ำที่เดียวกันเมื่อกี้นี้นะคะ ตรงนี้ถ้ามาชมเช้าๆก็จะมาชมทะเลหมอกตรงนี้ก็ได้นะคะ ด้านบนซ้ายมือนะคะด้านบน TOT นะคะได้ยินว่าเริ่มเปิดให้กางเต็นท์แล้วนะคะ TOT ถ้าใครมานะคะ TOT ก็เป็นที่หนึ่งนะคะที่สามารถกางเต็นท์ได้นะคะจุดชมวิวก็เป็นจุดเดียวกันนะคะถ้าเห็นยอดเขาสูงๆนู่นนะคะ ยอดเขาสูงๆด้านซ้ายมือที่เหนือจาก TOT ขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็น ยอดโน้นนะคะยอดโน้นซ้ายอีกนิดนึงนะคะยอดสูงสุดที่มีหออยู่นั่นนะคะที่อยู่เหนือตรงยอดนั้นนะคะอันนี้จะเป็น อนุสาวรีย์ของ
ผู้เสียสละ
ผู้เสียสละนะคะ ตรงนี้ก็จะหลังจากที่ไปชมมาแล้วก็ลงมาก็จะเจอตรงนี้พอดีนะคะนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะในจุดชมวิวนะที่เราได้ผ่านมานะคะ อันนี้ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะกลับกันนะคะก็จะเป็นตลาดนะคะมีสินค้านะคะทั้งของกินของใช้ต่างๆของฝากนะคะมากมายเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราถึงจะมาแวะนะคะแบบเดินตลาดให้ชมกันเลยนะคะ
ตลอดแนว
ตลอดแนวเลยนะคะและช่วงนี้ก็จะมีงานพรุ่งนี้นะคะวันที่25ตอนนี้วันนี้24พรุ่งนี้25อันนี้29นะคะ29ถึง6มกราเนี่ยจะเป็นงานประเพณีปีใหม่ม้งนะคะ2560นะองค์การบริหารส่วนตำบลเข็กน้อย
ก็นู้น
ส่วนด้านนี้พรุ่งนี้จะมีงานตรงขวามือเราเนี่ยค่ะที่เห็นเป็นสวนๆอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็น งานของจุดชมวิวเขาค้อนะคะงานภูดอกไม้ในสายหมอกนะคะ ก็วันที่25ธันวาคมพรุ่งนี้นะคะวันเดียวเวลา
ตลอดไปเริ่มเป็นต้นไป
พิธีเปิดพรุ่งนี้พิธีเปิดนะคะ
ใครจะมาชมก็มาได้
25ธันวาคมนี้นะคะพรุ่งนี้เปิด 8 นาฬิกาโชคดีค่ะพรุ่งนี้เราจะมาชมนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมทีละร้านเลยนะคะ
อาจจะมาร่วมพิธีเปิด มาถึงแล้วนะคะ ตลาดนะคะ ตรงจุดชมวิวนะคะ ทีแรกว่าจะมาเดินพรุ่งนี้อดใจไม่ไหวค่ะ ของเยอะมาก เดี๋ยวเราจะพาเดินชมวันนี้นะคะ ตอนนี้แดดร้อนนะคะ แม่ค้าก็เลยปิดร้านปิด กันแดดไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมทีละร้านเลยนะคะ 40 ลูก50 บาทตัวนี้ค่ะ ไม่ไหวสักทีอะ ปากฉันร่วงเลยแหละ เดี๋ยวไปซื้อของกินแล้วกันคนละชิ้นพอ
ธันวา
ตอนนี้นะคะ เรากำลังนั่งดูพระอาทิตย์กำลังตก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 ลงไปเรื่อยๆค่ะ
อะไรล่ะ
พระอาทิตย์ตกที่เขาค้อนะคะ อันนี้ อุ้ย
โอ้ย
<laughs> หน้าใหญ่
ซูมอยู่
ตกแล้วค่ะ ตกแล้ว
แป๊บเดียวนะไม่กี่
ตกแล้วค่ะ ตกเร็วมากเลยค่ะ เราเพิ่งรู้ว่าพระอาทิตย์เดินทางเร็วขนาดนี้นะ
แต่ ตาคนจะมองสวยกว่า ในกล้อง
อีกนิดเดียว
เราต้องไปซื้อกล้องที่เหมือนตาคนใช่ไหมคะ
ตาคนมันชัดกี่ล้านนะ ปึ๊บเลย
เหลืออีกนิดเดียวจะสุดขอบฟ้าแล้วแม่
บ๊ายบายพระอาทิตย์พรุ่งนี้เจอกันใหม่
บายบายแล้ว
ตอนนี้นะคะ เรากำลัง
ชม
นั่งชมทะเลหมอกนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แต่ว่ายังลอยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ
จากจุดนี้นั่งชมอยู่ที่ ไปรษณีย์เขาค้อนะครับ
อยู่ชั้น2นะคะ
ชั้นสอง
<laughs>
สวยงามจริงๆครับ มารับชมกันได้นะครับ มันเริ่มมาขึ้นเยอะๆเรื่อยๆแล้ว
ลอยขึ้นมานะคะ แต่ถ้ามีลมก็จะแตกแล้วนะคะ หมอกก็จะแตก ลงมาแล้ว ขึ้นมาแล้วค่ะขึ้นมาท่วมท่วมไอ้นี่แล้ว ท่วมต้นไม้ต้นนี้
ตอนนี้อยู่ที่ไร่สตอเบอรี่อะไรครับ
ไร่องุ่นต้
ไร่สตอเบอรี่ต้นค้อ
นค้อค่ะ ลูกแดงเยอะเลยตอนนี้เก็บได้แค่นี้
ต้นค้อ เก็บสตอเบอรี่
พยายามหาลูกใหญ่ๆ โลละ500ค่ะ
โลละแค่500 บาทเอง
มันเน่าไหมเนี่ย โอ้โห ไม่เอาแดงไม่เอาลูกโตๆค่ะเพราะว่าโลละ500เท่ากันหมดเราก็จะเอาไปแชร์กัน
เด็ดยังไงเด็ดยังไง
เด็ดตรงกลางขั้วมาค่ะอย่างนี้นะคะ เจ้าของไร่บอกมาว่าเด็ดอย่างนี้
แดงหั่นแดงแดงแดงมาหน่อย
หั่นแดงๆจื้ออันนี้เอาไว้หลายวันหน่อย เขาบอกนะคะว่าถ้าบ้านอยู่ไกลก็เก็บแบบนี้ เดินมามานี่กัน แล้วค่ะเดินมา ใกล้ๆกันค่ะ
วิธีการเด็ดยังไงครับ ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์สิโอ้แดงลูกใหญ่มากเอาไปเก็บลูก
ค่อยๆวางค่ะ อาเดดมาขึ้นมา เดี๋ยวลูกนี้แดงมากเลยค่ะเดี๋ยวลองให้น้องดู
ลูกนี้แดงมากๆเลยนะคะ
โอ้แดงแป๊ดเลย
นี่นะคะเราก็มาถึงแทนรักทะเลหมอกนะคะ เป็นร้านกาแฟร้านอาหารนะคะวิวสวยมากนะคะแทนไปเลยนะคะ แทนรักนะคะ จะอยู่ในมุมสูงนะคะ ถ่ายรูปออกมาสวยแน่นอนนะคะ มีนักท่องเที่ยวเยอะเยอะมากนะคะ ในการแวะรับประทานอาหารแล้วก็ดื่มกาแฟนะคะ สวยมากเลยค่ะ วิวมุมสูงนะคะ วิวสวยมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะคะ น่าจะลงมาจากทาง ที่เราอยู่เมื่อกี้เราน่าจะมองเห็นปลานะคะ ใช่ไหมคะน่าจะเป็นเส้นเดียวกัน นี่นะคะเรา เข้ามาอยู่ในบริเวณในส่วนของน้ำตกนะคะ อันนี้จะเป็นด้านบนของน้ำตกนะคะ ถ้าเป็นเสียงน้ำดัง ๆ ที่ตกแรงๆจะอยู่ด้านโน้นนะคะ หน้าผาเลยนะคะ ที่มองเห็นลิบๆนะคะ จะเป็นหน้าผาที่น้ำโดดลงไปนะคะ แล้วก็จะมีหินเยอะแยะเลย นะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนลำธารที่มีลานหินนะคะ ลดหลั่นกันไปสวยงามค่ะ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ น้ำเย็นมาก มีเด็กผู้หญิงค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของบริเวณ จุดสวยงามนะคะ ของน้ำตกจะเป็นหน้าผาจากต่อจากจุดที่เรายืนอยู่เมื่อกี้นี้นะคะ ตรงนี้ธรรมชาติสร้างสรรค์ไว้สวยงามมากเลยนะคะ เพราะว่า เหมือนก้อนหินเป็น ก้อนสี่เหลี่ยมของใครของมัน แล้วเอามาเรียงชั้นกันเหมือน มีคนมาทำไว้ แต่ที่จริงแล้วเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ด้านนี้ก็จะมีทางลงนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ทางลงไปเพื่อที่จะถ่ายภาพนะ ร่วมกับด้านหน้าน้ำตกนะคะ ชอบไปถ่ายตรงนั้น ชอบไปถ่ายตรงนั้น